เป็นความเข้าใจผิดของหลายๆคนนะครับเวลาที่ว่าซื้อปืนเนี่ยหลายๆคนบอกว่าให้ซื้อปืนของ.38 super ไปเลยนะครับเพราะในกระบอกเดียวใช้กระสุนได้ทั้ง2ขนาดทั้ง38 super และกระสุนของ9 มม.ถ้าถามผมผมบอกเลยว่าใช้ได้นะครับ แต่ต้องเป็นกระสุนของ9 มม.ราโก้เท่านั้นนะครับสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยไม่มีปัญหานะครับแต่สิ่งที่ไม่ปลอดภัยก็คือ กระสุน9 มม.ของพาราและ9 มม.ลูเกอร์นะครับ ความยาวปลอกกระสุนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าคุณยิงเนี่ยถามผมว่ายิงได้ไหมยิงได้นะครับแต่ไม่ปลอดภัย จะทำให้ คอหลังปลอกเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะคอหลังปลอกเนี่ยมันจะอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่นะครับถ้าเราใช้ไปใช้ไปใช้ไปเนี่ยคอหลังปลอกจะมีปัญหาและจะมีปัญหาตรงเรื่องเขม่าในตัวปืนนะครับในช่วงนะครับคอรังเพลิงกับช่วงท้ายกระสุนนะครับจะเหมือนกับลักษณะที่ว่า ดินพอกหางหมูนะครับมันจะพอกไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีพอเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับมีโอกาสติดขัดมีปัญหาสูงมากนะครับ คือ เขม่าเนี่ยมันจะอัดเข้าไปในตัวปืนนะครับคือมันไม่เผาผลาญได้ดีเท่า กระสุนของตัวมันเองคือ.38 super นะครับถ้าคุณจะใช้จริงๆก็คือใช้ของ38 super ไปเลยนะครับซื้อ38 super มาก็ใช้ของ38 super ไปเลยนะครับถ้าจะใช้ของ9 มม.ก็ให้ใช้9 มม.ราโก้เท่านั้นนะครับจะไปใช้9 มม.ของตัวอื่นไม่ได้นะครับ เพราะขอรังปอกมันจะสั้นกว่านิดนึง